โอเค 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 สวัสดีครับ ก็ วันนี้มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็ อ่าพอดีไป city run มานะครับ แต่ว่า อ่าเป็น city run ที่แบบว่า อยากรู้ว่า จะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลย ลองทำ อย่างหนึ่งดูก็คือลองให้ตัว เอ ไอ อ่ะจัด อ่า route city run ให้ลองวิ่งดูใน อ่าประเทศไทยเนาะในกรุงเทพนั่นแหละก็คือ เอออยากไปตรงไหนอยากเริ่มตรงไหนเงี้ยเราเลยลองลองคีย์เข้าไปดูแล้วว่าแล้วว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ เออก็เลยลองไปวิ่งมานะครับ เออ ก็เอ่อ ที่ไปวิ่งวันนี้ก็คือ จะเป็นเอ่อตัว เราจะเริ่มจากแถวแถวพร้อมพงษ์อะไรเงี้ยเราอยากเราอยากไปวิ่ง เราอยากไปวิ่งที่สวนเบญแล้วก็ย้อนกลับมา ก็เลยแบบเออลองลอง set route ดูแล้วก็เลยลองใส่ prompt ดูว่าว่ามันแบบมันจะ create route ของ มันจะ create route ของตัว ตัวทางวิ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยลองใส่ไปดู อืม ก็เอ่อแต่ว่า เอ ไอ เนี้ยเราก็เอ่อหลายๆคนก็อาจจะใช้ ChatGPT เนาะเออแต่ว่าอันนี้เราก็ใช้เป็นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นของ Microsoft ก็คือใช้ของ Copilot นะครับ ก็คิดว่า Database อะไรเงี้ยมันก็แน่นเหมือนกัน ก็เลยแบบเออลองลองคีย์เข้าไปดู แล้วก็ลองลองสร้าง route ดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม ก็เดี๋ยวมันดูกันนะครับ ซึ่ง อย่างแบบเราก็เปิดให้มันก่อนใช่ไหม อืม เราก็เลย ลองถามไปเลยว่า อ่ะ create route for city run ถ้าเป็นเราใส่เราก็ใส่ starting point เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ เอ่อ Emporium starting point Emporium นะครับ แล้วก็ เราจะวิ่งไปที่สวนเบญเนาะ สวนเบญจกิติพาร์ค นะครับ แล้วก็เราก็จะวิ่งกลับมา back to uh, starting point นะครับ แล้วเราก็จะใส่ total distance อ่ะประมาณ สิบสอง ถึง สิบสี่ กิโล นะครับ total อืม เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าแบบ อ่ะ Let's map out a refreshing city run for Emporium to Benjakiti Park and back อันนี้ก็จะเป็นแบบ round and back นะก็คือออกไปแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ อ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่า อ่า เริ่มจาก Emporium ปุ๊บ อ่า แล้วมันก็บอกว่าให้ไปทาง บี ที เอส อโศกก็คือตรงขึ้นไปใช่ไหม อ่า แล้วก็ อ่า เลี้ยวตรงอโศกมนตรีก็คือ อ่า เลี้ยวตรง ถ้าใครคิดไม่ออกก็คือแยกอโศกนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าสวนเบญ อ่า แล้วมันก็ให้วิ่งไปถึง อ่า ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ แล้วก็เข้าสวนเบญ อ่า เสร็จแล้วเข้าสวนเบญแล้วก็แล้วก็วิ่งในสวนเบญเสร็จปุ๊บออกจาก park แล้วก็กลับสู่เอ็มโพเรียมก็จะได้ประมาณนี้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โลที่เราวางเอาไว้ อืม ก็รู้สึกว่า เอ่อค่อนข้างมีประโยชน์เลย ที่แบบว่าสมมุติแบบเออเราอยากไป city run อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะวิ่ง route ไหนดี อืม เราไม่รู้จะวิ่ง route ไหนดีแล้วเออเราอยากลองสำรวจดูแล้วก็อยากลองหาเส้นทางดูว่าว่าแบบเออมันจะประมาณกี่โลกี่โลอะไรเงี้ยเราก็สามารถ map map ไปแล้วก็วิ่งตามนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเออในในในมุมมองของนักวิ่งเองก็เหมือนกันแบบเออมันสามารถทำ route ให้เราได้ สามารถทำแบบ create plan ให้เราได้อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเราลองแบบเปลี่ยนสถานที่ดูใช่ไหมเราลองเปลี่ยนสถานที่ดูอ่ะสมมุติเราจะไปวิ่งแถว แถวไหนดีเยาวราช สมมุติว่าเราไป create a city run route around เยาวราช road อืม total distance สมมุติว่า สิบ เค ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นมา อ่ะ สมมุติเราเราเริ่มที่เยาวราช มันให้ไปไหนบ้าง อ่ะ head towards วัดไตรมิตร อ่ะ เราก็วิ่งไปที่วัดไตรมิตร เสร็จปุ๊บ อ่า ไปที่ถนนเจริญกรุง อ่า แล้วก็ตรงไปที่ถนนสี่เอ่อฮะเอ่อท่าเรือศรีพระยา แล้วก็วิ่งเลียบ อ่า แม่น้ำเจ้าพระยาไป อ่า แล้วก็ไปเลี้ยวขวาที่ถนนราชวงศ์กลับสู่เยาวราช แล้วก็complete เป็นหนึ่ง loop อืม เนี่ย อย่างเงี้ยมันแบบมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย เออ เราไม่ต้องแบบไปแบบ เหมือนไปสตาร์ทแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเราจะไปวิ่งไหนดีอะไรเงี้ย อืม ซึ่งเอ่อตัวพวก เอ ไอ พวกนี้มันก็มีแอปใช่ไหม เราก็สามารถแบบเออถามถามได้ตอนแบบอยู่ตรงนั้นเลย เราก็เออเราก็แบบพิมพ์ prompt เข้าไปในมือถือ แล้วก็แบบเออ create ตรงนั้นเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ใส่คอมแล้วก็เตรียมไปก่อนก็ได้ อืม มีประโยชน์มากๆนะครับ หรือว่าหรือว่าเราจะแบบว่าเอ่อทำเป็น running plan ของเราเอง สมมุติว่า create running training plan for mini marathon period ฮะสมมุติว่าเราอยากซ้อมสัก สองเดือน สองเดือน อืม มานี้แล้วก็สมมุติว่าเราเราสามารถแบบขอวันพักก็ได้เราก็เราก็ระบุพร้อมเข้าไปก็ได้ว่าแบบว่าเออเราอยากพักวันไหน สมมุติว่า rest day pre F E R rest day prefer เราเป็นสัก วันศุกร์ไหมแล้วก็วัน วันพุธกับวันเสาร์แล้วกัน Wednesday แล้วก็ Saturday อ่ะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบเออมันก็จะสร้างตารางตารางซ้อมของเรามาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเออโอเคมันอาจจะเป็นแบบ แบบว่าทั่วไปหน่อยที่ที่ทุกคนสามารถเอาไปวิ่งได้แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแบบเออมันก็มีประโยชน์ในการในการช่วยให้เราวิ่งประมาณหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยอืม ก็โอเคนะแบบเออมันก็ใช้ง่ายอะไรเงี้ย เออค่อนข้างโอเคเลย นะครับ อืมก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเองอะ เรื่องตารางซ้อมอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นแบบส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าเออการที่มีโค้ชการที่มีอะไรมันก็ยังสำคัญอยู่มันก็แบบว่าโค้ชมันก็จะปรับปรับโค้ชเขาก็จะปรับแบบว่าตารางการซ้อมอะไรให้เราให้เข้ากับรายส่วนบุคคลให้มากขึ้นอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ดูแบบเออ performance ของเราด้วยว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราอาจจะวิ่งได้เร็วกว่านี้เราอาจจะวิ่งได้เยอะกว่านี้ก็ ดูตาม performance แล้วก็ดูตามเอ่อรายบุคคลไปอืมแต่ว่า อันนี้มันก็เป็นตัวตั้งที่ดีที่ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อืม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า วิ่งแล้ว วิ่ง route เอ่อเอ็มโพเรียมไปสวนเบญแล้วก็กลับมา เอ่อเอ็มโพเรียมจะเป็นยังไงนะครับก็ไปเก็บมาให้ดูอืม ครับก็ไปวิ่งมาเรียบร้อยนะครับ ก็เออ วิ่งก็แบบว่าเออมันก็ enjoy city run สนุกสนุก ดีเออแต่ว่ามันก็ต้องเราเออเราก็ต้องแบบว่าเออระวังตัวเองด้วยนิดนึงนะเวลาแบบไปวิ่ง city run อะไรพวกเนี้ยก็ต้องดูรถดู ดูมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ดูคนด้วยว่าเออเราเราวิ่งแล้วเราไม่ได้แบบว่า เออไปชนเขาหรือว่าแบบวิ่งตัดหน้ารถอะไรเงี้ยเราก็ก็ take care นิดนึงนะครับผมแล้วก็เอ่อพวกพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็เตรียมเตรียมให้เรียบร้อยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสมมุติว่าเอ่อเราไม่ได้เจอเซเว่นข้างทางหรือว่าไม่ได้เจอร้านสะดวกซื้อข้างทางอะไรเงี้ยก็ ก็เอ่อพกน้ำไปด้วยแล้วก็ถ้าหูฟังก็พยายามเป็นที่มันเป็น Open Ear ก็คือแบบว่าที่มันเปิดรับเปิดหูรับเสียงข้างนอกด้วยมันจะได้แบบได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงอะไร นะครับไม่งั้นมันจะแบบว่าเออไม่พอไม่ได้ยินเสียงข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบไปวิ่งตัดหน้ารถหรือว่าอะไรก็ได้อันนี้ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอืม อ่าอุปกรณ์ก็เตรียมให้พร้อมอืมก็ city run มันก็เป็นเป็นกิจกรรมที่สนุกแหละเออถ้าไปวิ่งกันหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็ก็โอเคก็อย่างที่ทุกคนเห็นทุกคนรู้กันว่า ว่าตอนนี้แบบเออ run club อะไรเงี้ยเขาก็ชวนไป city run กันค่อนข้างเยอะอืมก็มีแบบเออทุกวันศุกร์ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแบบเออมันก็เป็นกิจกรรมที่ที่ใหม่แล้วก็น่าสนใจด้วยอืมก็ก็ใครสนใจก็ไปลอง city run กันได้หรือว่าเออถ้าใครแบบเออมีก๊วนกันเองหรือว่าอยากไปวิ่ง city run อะไรเองอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีไอเดียว่าจะวิ่งไหนดีอะไรเงี้ยก็ก็ลองใช้ตัวตัวนี้มันก็ช่วยช่วย create ไอเดียของเราขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จริงๆจริงๆจริงๆ เอ่อถ้าเกี่ยวกับการวิ่งทางหลายอ่ะแบบไอตัวไอตัวพวกนี้มันก็ทำอะไรได้ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆอย่างเช่นสมมุติว่าสมมุติว่าเราอยากแบบ เอ่อ ดูดูการเปรียบเทียบแบบรองเท้าอะไรเงี้ยหรือว่าให้มันแนะนำรองเท้าให้เราอะไรเงี้ยก็มันก็ทำได้เหมือนกันอ่าสมมุติว่าลองดูสมมุติว่าเอ่อ recommend me a daily trainer running shoe shoe แล้วก็เราก็ใส่ budget สมมุติ budget อ่า between สมมุติ สามพัน บาท ถึง หกพัน บาท หกพัน อ่า มันก็จะไปมันก็จะไปหาข้อมูลมาให้เราเนาะแล้วก็แบบ list มาให้ว่าแบบเออมันมีมันมี รองเท้ารุ่นอะไรบ้างที่แบบว่ามันอยากแนะนำเราอะไรเงี้ยอืม อ่าอย่างเงี้ยสมมุติว่าอ่าสามพันถึงหกพันบาท เดี๋ยวก่อนนะ ผิดผิดผิด ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง สามพันถึงหกพันบาท อืมก็อย่างเงี้ยอ่า for that budget running shoe ที่มันเอ่อรองเท้าที่มันแนะนำก็จะมีแบบอ่ะ ASICS Gel Excite เอ่อ Nike Air Zoom Winflow Adidas Duramo เอส แอล อ่ะอะไรพวกนี้ที่ที่มันแนะนำมาอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะสมมุติว่าเราเราไม่ได้ใส่ budget เนาะ สมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ budget เลยอ่ะลองดูว่ามันจะแนะนำอะไร เรามาบ้าง อืม อ่ะอย่างเงี้ยก็อันนี้อาจจะเป็นแบบข้อมูลเก่านิดนึงอืมยังไม่ได้แบบอัปเดตขนาดนั้นอ่ะอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างเงี้ย อ่ามันขึ้นมา ASICS Gel Nimbus อ่าตอนนี้มัน Nimbus ยี่สิบหก แล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ Nike Pegasus ตอนนี้ Pegasus สี่สิบเอ็ด แล้วอ่า Brooks ตอนนี้ก็อ่ามีแบบ Brooks สิบหก Brooks อ่าจะไม่ได้ สิบหก หรือ สิบเจ็ดอ่าแต่ก็มันก็ขยับขึ้นมาแล้ว Adidas ตอนนี้เป็น Ultra Boost ห้า นะครับแล้วก็ เอ่อ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตอนนี้น่าจะเป็น วี สิบสี่ แล้วอืมอันนี้อาจจะเป็นแบบข้อมูลย้อนหลัง Back Data ประมาณ สาม ปี แต่ว่าถ้าใครใครอยากที่เป็นใช้ Data ตัวปัจจุบันก็อาจจะต้อง เอ่ออัปเกรดตัว เอ ไอ ให้มันเป็น Pro ขึ้นมาเพื่อที่จะได้แบบเออมันจะเป็นข้อมูลแบบ ทันสมัยหน่อยอ่ะอ่ะส่วนนี้คือรองเท้าอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าอยากได้รองเท้าแข่ง มันมีอ่ะ race running shoe อ่ะก็มาดูว่ามันจะแนะนำอะไรบ้างนะครับอ่ะสมมุติรองเท้าวันแข่งรองเท้าวันแข่งมันมีแนะนำมาอ่ะ Nike อ่า Vaporfly Next Percent สอง อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลเก่าอ่ะตอนนี้ก็เป็น Next Percent สาม ถูกป่ะเออ Adidas Zero Adios Pro สองอ่ะตอนนี้อาจจะแบบ Pro สี่ล็อตแรกมาแล้วอืมก็ Pro สามก็ยังขายอยู่อันนี้ก็เอาไปใช้ได้ ASICS Metaspeed Sky ตอนนี้เป็น Sky Paris ก็ ลองเอาไปเทียบรุ่นเอ่อตัวโมเดลปัจจุบันดูอ่า Brooks Hyperion Elite ตอนนี้น่าจะรุ่น สี่ รุ่น ห้า แล้วมั้งอืมแต่ว่า Brooks ในไทยก็อาจจะหายากหน่อย นะครับ แต่ว่า ก็ดูได้ Saucony Endorphin Pro อ่าตอนนี้เป็น Pro สี่ แล้วเนาะอืมก็ก็เอาลองไปเปรียบเทียบดูได้นะครับอืม หรือว่าจะแบบว่าลงลึกไปกว่านั้นอีกอ่าสมมุติว่า race running shoes อ่าสมมุติว่าคนที่เหมาะกับคนที่รอบขาจัดๆอ่าแล้วก็ใส่ไปว่า race running shoe for cadence cadence runner เนี่ยมันก็มันก็จะสามารถแนะนำเราขึ้นมาได้ว่าแบบเออรองเท้าประเภทไหน เหมาะกับใครอะไรเงี้ยถ้าเราสงสัยเราก็ถามมันได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวนาฬิกาเองสมมุติว่าเอ่อ recommend me a running จี พี เอส watch เนี่ยมันก็จะมีมันก็จะมีขึ้นมาอ่ะตอนนี้อ่า มีอะไรบ้างอ่ะ มี Garmin Forerunner ตอนนี้เอ่อตอนนี้มันเป็น สองหกห้า เนาะอ่าก็ Garmin Forerunner สองหกห้า Polar Vantage อันนี้ Polar ไม่ได้มีขายในไทยเนาะอ่า Coros Pace สองอ่าตอนนี้เป็น Pace สามแล้วก็อัปเดตไป Suunto Suunto เก้า อันนี้อาจจะเอ่อ discontinue ไปแล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นเอ่อ Suunto Race S อะไรอย่างงี้ Apple Watch Series ก็สำหรับอ่า iOS ตอนนี้เป็น Apple Watch Series สิบ แล้วอะไรเงี้ยอืมถ้าเป็นข้อมูลปัจจุบันอาจจะมี Apple Watch Ultra ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ก็ลองดู อืมได้ก็เป็นก็เป็นหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในเครื่องมือที่ที่ช่วยช่วยเอ่อหาข้อมูลให้เราให้เราได้ค่อนข้างดี นะครับอืมก็ก็คิดว่าลองไปเล่นดูได้แล้วก็แล้วก็เออมันไม่ได้เอ่อ เอ ไอ มันก็มีหลายตัวเนาะก็อย่างเช่นอันนี้ก็เป็น Copilot หรือว่าเออเราจะสามารถใช้ ChatGPT อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ก็ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับอืมก็ลองไปเล่นดูลองเป็นไอเดียดูนะครับสำหรับใครที่เออคิดเรื่องอุปกรณ์ไม่ออกคิดเรื่องรองเท้าไม่ออกอะไรเงี้ยหรือว่าอยากไปวิ่ง City Route หรือว่าอยากเออลองจัด Training Plan ของตัวเองดูอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้เป็นเป็นตัวตั้งต้นก็ได้นะครับ อืม ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ดูนะครับแล้วก็เอาไปลองใช้ดูแล้วก็ถ้าลองใช้แล้วแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูก็ได้นะครับหรือว่า เออไม่รู้ว่าสมมุติว่าเรามีภาษาไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากลองใช้ prompt ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็สงสัยก็ลองลองถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้เผื่อจะช่วยได้นะครับในเรื่องของ prompt อะไรเงี้ยอืม ก็เป็นไอเดียเจอกันนะครับ